และนี่ก็เป็นวันที่ 3 ต้องขอบอกท่านผู้ชมเลยว่าผมเพิ่งหัดเล่นเกมเกมนี้ได้มาแค่ 3 วัน ความรู้เรื่องเกมนี่คือศูนย์เลย แต่เห็นว่าเป็นเกมตกปลาที่ผมชื่นชอบ ก็คงต้องลองดูหน่อยแล้วกัน หลังจากที่ได้ตกปลามาเป็นจำนวนหนึ่งแล้ว ก็ถึงเวลาที่นำปลามาขายให้กับพ่อค้าที่รับซื้อปลา ได้ราคาก็ประมาณนี้แหละ และพี่เขียวอ่อนก็เข้ามาดูผม สภาพที่ผมหันหน้าไปหาแก สภาพผมก็คงเหมือนกับยาจก เอาล่ะขายของเสร็จแล้ว ได้เวลาออกไปสู่โลกกว้าง ผมได้นำเงินที่ตกปลามาได้ ไปซื้อเจ็ตสกีสีแดงแจ๊ดกระโดดลงน้ำจมน้ำอยู่พักหนึ่ง ก็เพิ่งรู้ว่าเขาให้กดตัว E ได้เวลาออกไปหาปลาหายาก มุ่งหน้าสู่แกรนไลน์ เอ้ามันคนละเรื่องขับไปสู่มหาสมุทรอันไกลโพ้น ทางข้างหน้าผมก็ได้มองเห็นหมู่เกาะอยู่เรียงราย ราวกับว่าการผจญภัยที่แสนสนุกกำลังจะเริ่มขึ้น สภาพอากาศในตอนนี้มีหมอกปกคลุมหนาทึบ ต้องเดินเรืออย่างระมัดระวัง และในที่สุดผมก็ได้ถึงหมายที่จะตกปลากระแสน้ำวนที่ไหลเชี่ยว พร้อมจะดูดกลืนทุกสิ่งที่เข้ามาอยู่ใกล้ ยกเว้นผมและเรือ ได้เวลาตวัดเหวี่ยงเบ็ดให้ไปสู่ก้นบึ้งของทะเลลึก ปลาตัวแรกก็ได้เข้ามาฮุบเหยื่อ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันตัวใหญ่แค่ไหน และในที่สุดผมก็ได้ปลามา ปลาแป้งสีฟ้าวินเทจตัวละโลกว่า จะว่ากินคนเดียวก็อิ่มอยู่นะ ตัวละโลกว่าเนี่ย ตกอยู่ได้พักหนึ่งวันที่ฝนตกลงใน window ที่บางคลาฝนตก ตกปลาท่ามกลางสายฝน และอีเวนต์ล่าฉลามก็เริ่มขึ้น เบ็ดที่ผมใช้อยู่รองรับน้ำหนักปลาได้แค่เพียง100 โล ถ้าเจอปลาฉลามใหญ่ก็คงเส้นเอ็นขาด และเบ็ดก็ต้องพังไปด้วยแน่นอน ตกปลาตั้งแต่คืนยันรุ่งยังไม่ได้ปลาใหญ่สักตัว แสงแดดส่องสว่างจ้า พี่เขียวอ่อนก็ขับเจ็ตสกีมาตกด้วยข้างๆ พายุฝนเทกระหน่ำมาพร้อมกับสายฟ้าฟาด หันไปดูพี่เขียวอ่อนอีกที พี่เขียวอ่อนของผมน่าจะถูกปลาเขมือบไปแล้ว เห็นแล้วเศร้าใจ สีของพี่แกก็เหมือนเหยื่อปลอมอยู่แล้ว ล่อตาล่อใจไอ้หลามข้าไปกิน หมายนี่ไม่หมานต้องไปหมายอื่น เอ๋นี่มันอะไรนะ นี่มันเป็นอุปกรณ์ดำน้ำคิดเอาไว้ว่าถ้าเราดำน้ำไปดูปลาตัวใหญ่ได้แล้วก็เราจะได้ตกปลาตัวใหญ่ในบริเวณนั้น ซื้อมาเลย และมันอยู่ไหนเนี่ย ผมก็คิดว่ามันเป็นอุปกรณ์ติดตัวมา ก็เลยกระโดดลงน้ำดู ก็ขอบอกได้เลยว่าเกือบตุยอ่ะ อ๋อ มันอยู่ในนี้นี่เอง ใช้ยังไงอ่ะ ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โอดวงจันทร์ฝนตกยังมองเห็นดวงจันทร์ด้วย เราจะตกปลาท่ามกลางแสงจันทร์ ยิ่งขับไปก็ยิ่งไกลซะเหลือเกิน เอาตรงนี้ละกัน ฟ้าผ่าท่ามกลางการเหวี่ยงเบ็ด ตกปลาพร้อมกับสายฝนมองดวงจันทร์กับนายแก่น้อยหมวกแดง นี่แหละคลาสสิก หันมุมกล้องให้ตรงกับดวงจันทร์ ศิลปะสุดๆ เดินเรือออกไปไกลสักหน่อย เหตุการณ์ตกปลานั้นคืออะไร ต้องลองขยับเข้าไปใกล้ นี่พวกนายละขอเข้าไปตกปลาด้วยคนนะ ตกปลา 2-3 คนก็อบอุ่นดี มีเจ็ตสกีเข้ามาอีกหนึ่งคัน ขอบอกได้เลยว่า ค่อยมา 4 คน 4 คนผนึกกำลัง รอไม่นานพี่เขียวเข้มก็งัดปลาวาฬตัวใหญ่ใหญ่ โอ้โห พี่ผมยอมเลย มีสูตรไหมเนี่ย ตกได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ บอกให้ได้ปะ และแล้วสีทองอลามตาก็พุ่งมาตรงหน้า เฮ้ย นี่ผมได้แหวนเพชร ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เป็นแหวนเพชรแท้ใช่ปะเนี่ย เริ่มต้นวันที่ 4 ผมได้ไปตกตรงกระแสน้ำสีแดง แต่ละคนแต่งชุดสไตล์เป็นของตัวเอง เบ็ดเรืองแสงฟรุ้งฟริ้งเลยท้องฟ้าเริ่มสว่างสดใส มีเพื่อนมาตกกันเต็มเลย ถึงเวลาเดินทางกลับหมู่เกาะชาวประมง ขนปลามาเต็มขนาดไปขายให้กับพ่อค้า ราคาที่ขายได้ก็เอาเรื่องอยู่ได้เงินแสนแรกและแม้จะเป็นแค่เพียงในเกมเบ็ดแห่งพลังงานใช้ทั้ง 400,000 แล้วเจอกันขอมองดูไปก่อนเหยื่อดีมีใช้ไปกว่าครึ่งของดีนี่แพงจัดอันกลางก็อยากได้มองดูไปก่อนได้เวลาออกเรืออีกครั้งมุ่งตรงไปสู่เป้าหมายที่จะได้ปลาใหญ่มีคนตกอยู่ด้วยคนนึงคนนี้เขาเป็นผิวสีแบบสีฟ้าเบ็ดก็สีม่วงม่วงส่วนผมนี่เน้นที่เบ็ดและเหยื่อแล้วกันพยากรณ์อากาศของวันนี้มีเมฆมากมีหมอกปกคลุมบางส่วนผมและพี่แกก็ยังไม่ขยับไปไหนการตกปลาที่จะได้ของดีนั้นต้องใจเย็นๆเย็นแบบเย็นเย็นเลยแหละถ้าตกไม่ได้ก็ต้องไปที่หมายต่อไปทะเลสีฟ้าเรืองแสงเป็นที่ที่ผมไม่เคยตกมาก่อนและเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกเลยพอแสงแดดส่องลงมาท้องทะเลก็เปลี่ยนสีสวยจังเลยเครื่องหมายตกใจสีแดงมันคืออะไรเนี่ยหรือว่าในตอนนี้ปลาตัวใหญ่จะตะครุบเหยื่อและผมจะเอาขึ้นมาได้ไหมหมุนลอกแทบไม่ขึ้นเลยและแล้วหน้าจอของผมก็เป็นสีดำเอางงเลยคล้ายกับปลากระเบนเป็นสีชมพูด้วยติดไอพ่นมาด้านหลังโดดพุ่งสู่ท้องทะเลโอ้โหปลามังสวิรัติเกือบ100 โลนี่เป็นครั้งแรกที่ผมตกได้ปลาใหญ่ขนาดนี้ขอแบบนี้อีก 3-4 ตัวได้ไหมพอดีจะไปถอยเบ็ดและก็เหยื่อปลอมใหม่ไปลุยกันต่อที่กระแสน้ำวนไหลเชี่ยวกระแสน้ำวนบวกหมอกที่หนาแน่นมองแทบไม่เห็นบรรยากาศรอบข้างเท่าไหร่อันนี้ปลาตัวเดิมไซส์107 โลผมตกได้ตอนไหนก็ไม่รู้เทียบความสวยของเบ็ดแล้วเรายังอ่อนหัดมากแต่ละคนแต่งตัวกันหรูหรู4 วันทันเหตุการณ์กับเงินที่จะเก็บให้ได้ 400K กับการที่จะไปสุ่มแลก skin เบ็ดที่มีแสงพุ่งๆฟุ้งฟริ้งพ่อค้าปลาที่ผมตกได้นี่เท่าไหร่ 33,000 รวมของเก่าแล้ว 397K วันนี้ต้องเอาให้ได้อีกนิดเดียวไม่ไกลเกินเอื้อมไปตกปลาอีกไม่นานก็คงได้แล้ว <laughs> ไปเลยหมายเดิมมันหมานคงตกอีกแค่ไม่กี่ตัวเนาะคนดูเขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นสายยาจกแบบไม่เติมก็ประมาณนี้แหละเพราะความพยายามมุ่งไปสู่ความสำเร็จจริงๆถ้าไม่ได้ปลาใหญ่2ตัวก็ไม่ได้แล้วนะเนี่ยดีนะที่ตกได้แต่จะว่าไปหน้าตาของไอ้หลามเนี่ยมันเป็นยังไงมันตัวใหญ่สุดแล้วใช่ไหมคนดูใครพอรู้ช่วยบอกทีเก็บเล็กผสมน้อยปลาเล็กปลาน้อยเก็บหมดและรวบรวมไปขายกับพ่อค้าคนกลางหน้าเลือดกว่าจะได้ปลาหายากนี่ต้องเจอปลาเดิมๆซ้ำๆไม่แปลกใจเลยที่นักตกปลาจะดีใจมากเมื่อตกได้ปลาตัวใหญ่หรือปลาที่หาได้ยากๆก็เพราะมันเป็นความภาคภูมิใจของนักตกปลาสายธรรมชาติอย่างเราๆนี่ก็ตกได้40ตัวแล้วพอที่จะซื้อ skin 400K ได้หรือยังสภาพอยากเท่แต่ไม่อยากเสียตังค์ตกได้ปลาหายากตัวนี้น่าจะพอแล้วแหละได้เวลากลับไปสู่จุดเดิมอีกครั้งหมู่บ้านชาวประมงล่องเรือมาหาขอข้าวกินมันใช่ไหมเนี่ยกระโดดดึงด้วยความดีใจและตื่นเต้นเดี๋ยวรู้กันว่าจะได้ 400K จริงหรือเปล่าไปหาพ่อค้ารับซื้อปลาก่อนนะลุงเอาปลามาขายได้เท่าไหร่อ่ะฮะได้เท่านี้พอไหมกดไปปุ๊บมีเศษให้ดูต่างหน้า 5,000 นิดๆ
และเวลาต่อจากนี้ไป คุณจะได้พบกับการสุ่ม skin ก็อยากได้เบ็ดที่มีแสงพุ่งๆ ดูแล้วมีสง่าราศีโอ้นี่ไงจอร์จมันเป็นสิ่งที่คุณเฝ้าใฝ่ฝันมานานใช่ไหมลองกดซื้อดูเลยแล้วคุณจะรู้
เกิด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 อะไรเนี่ย เปอร์เซ็นต์การสุ่มได้ 63% กระจอกสุด ผมเข้าใจถูกไหมคนดู และในตอนนี้ก็งานเข้าอีกแล้วนั่นมันอยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่มีพ่อค้า skin ผมอยู่ไหนอะเอา skin มา อยู่ตรงนี้ป่ะ ไหนดูดิ ไม่ใช่นี่นะ 400K ของผมล่ะ หายเลย อย่าทำเป็นเล่นสิในเบ็ดก็ไม่มีอะค้นหาความจริงอยู่นาน ไอ้ปึกเอ้ย มันเลื่อนได้ กด skin แล้ว อ้าว ไม่มา มันไปอยู่ตรงไหนของมัน อ๋อ อยู่นี่ไงโอ้โหฉันขอตั้งชื่อให้เจ้าว่า skin ลูกโป่งสายรุ้งละกัน เดินไปมามีแสงล่วงเป็นระยะทางอย่างแจ๋ว ของแต่งตัวไม่เน้นเน้นเบ็ดกับเหยื่อ ดูเงินในตอนนี้ซะก่อนหน้าอย่างแห้ง ความหวังต่อไปก็เป็นทุ่นเหยื่อปลอม 290K ไป เอา skin ใหม่ไปลองเหวี่ยงเบ็ดลงน้ำหน่อย ดูเด่นเป็นสง่าอร่ามตามีแสงเป็นประกาย ขับเคลื่อนไปสู่จุดมุ่งหมาย หยิบเบ็ดมาจุ่มน้ำเอ่ย แล้วนี่ก็เป็น 4 วันแรกที่ผมได้เริ่มเล่นเกมตกปลา Roblox ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงก็เลยงมเข็มเอา quest ที่มีอยู่ก็ทำบ้างไม่ทำบ้าง เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นแล้วรู้สึกผ่อนคลาย เปิดปุ่มจินตนาการ มุ่งตกปลาไปสู่มหาสมุทรอันกว้างไกล มีปลาให้ตกมากมาย แฟชั่นแต่งตัวหลากหลายที่คุณเห็นได้ภายในคลิปภารกิจต่อไป ผมต้องซื้อทุ่นเหยื่อปลอมให้ได้ เพื่อเพิ่มโอกาสตกปลาหายากได้มากขึ้น วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบ มีอะไรให้ปรับแก้ไข หรือมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติม ก็สามารถพูดคุยกันได้ใต้คลิป และถ้าชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้กับช่องลุงโยGAMER กันด้วยนะ มีอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย พบกันใหม่กับ EP ต่อไปทางช่องของลุงโยGAMER วันนี้ไปก่อนแล้ว bye bye ทุกคน bye bye แล้วเจอกัน bye